ม.กรุงเทพเรียนยากไหม ให้เกรดง่ายอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า เรื่องเรียนเราว่ามันแล้วแต่คนนะ ถ้าเก่งวิชานั้นอะยังไงก็ง่าย แต่ถ้าไม่เก่งหรือว่าไม่ค่อยถนัดวิชานั้นเท่าไหร่เกรดดีๆที่กว่าจะได้มา ก็น่าจะค่อนข้างสมบุกสมบันนิดนึง ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เราเป็นคนหัวช้าในด้านเลขมาก เข้าเรียนบัญชีตอนปีหนึ่งทุกครั้ง เมาหมัดกับวิชานี้ทุกรอบ ไม่ใช่อาจารย์สอนไม่ดีหรือว่าสอนไม่เข้าใจนะ แต่เราอะหัวช้าในด้านนี้อยู่แล้ว เลยต้องกลับมาทวนซ้ำทุกรอบ และในวันนี้ที่ถ่ายคลิปเราอยู่ปี 2 วันนี้มีเรียนวิชา Finance และ Entrepreneurial เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยาก ย้ำว่าตอนเรียนมันไม่ได้ยาก ส่วนตอนสอบก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ให้มันเป็นปัญหากันในอนาคต ส่วนเรื่องให้เกรดง่ายอย่างที่เขาว่าไหม ก็ถ้าส่งงานครบ เข้าเรียนทุกคาบ สอบได้คะแนนดี ตามเกณฑ์มาตรฐาน หรือไม่ก็ถ้าเก่งมากๆ ได้คะแนนเต็ม ถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์เขาก็ให้เกรดง่ายอยู่แล้ว แต่ถ้ามาเจอนักศึกษาแบบเราสัก10คนที่ตื่นเกือบเข้าเรียนไม่ทันทุกรอบ ลืมส่งงานบ้าง คะแนนสอบท้ายสุดบ้าง อย่างนี้ถ้าเราเป็นอาจารย์ก็คงให้เกรดยากนิดนึง หรือไม่ก็ยากมาก เพราะว่าไม่รู้จะให้คะแนนไอเด็กคนนี้ยังไงก่อนดี อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการแชร์ในมุมมองของเรา ซึ่งแต่ละคนอาจจะเจอประสบการณ์แตกต่างกันไป ในภาควิชาและคณะที่เรียน